อย่ารอ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวัน พุธที่ สิบเอ็ด มกราคมเนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สูญเสียเนาะพี่น้องสูญเสียกินิพิกไป อ่าวันพฤหัสที่แล้วก็ น้องมันตายก่อนเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็บ่สำบายพี่น้องบ่สำบายมาเป็นตั้งแต่ปีใหม่พู้นล่ะพี่น้อง เนาะช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโออิหยังเนาะก็ มื้อนี้ก็กินิพิกก็ตายเนาะพี่น้องตายอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็ ผ่านมาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นถ่ายไว้เป็นความทรงจำนะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวข้อยก็สิไปขุดหลุมท่าเจสสิก้ากลับมาก็สิได้ร้องไห้อีกล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ท่าทางมันก็คงเจสสิก้าบอกข้อยแล้วล่ะเมื่อคืนว่ามัน เป็นตาบ่ยังดอกแม่เพิ่นว่า ให้ ไปเบิ่งกินิพิกแหน่เด้อเพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าเพิ่นว่า ข้อยก็เลยย่างมาเบิ่งแต่ว่าโตมันก็ บ่ทันได้แข็งปานใดพี่น้องบ่ทันได้แข็งปานใดก็คงสิตายบ่โดนเนาะเดี๋ยวก็สิเปิด อ่าบทสวดธรรมะให้มันฟังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันสกุยก็บ่ได้บ่ได้เปิดพี่น้องเพราะว่า มันแข็งแล้วนะข้อยก็เลยบ่ได้เปิดเนาะ เดี๋ยวก็สิไปขุดหลุมให้มันพี่น้อง ส้ม หน่อย
Don't have many long skirts. I only have two, I think.
เหรอ
Yeah, this one and then that other one I bought.
อือฮึ ไป จะเอากุญแจก่อน ลม แห้งขนาดมัน เอาทำไมมัน ทำไมมันขึ้นเยอะเยอะจังเลย
I know.
<laughs> เจสสิก้าเมื่อวานจอจ๋าโทรมาบอกแม่บอกจอจ๋าแล้วว่าเราจะไปไทยแลนด์ในเกียร์
Yeah,
โอเค
that's nice.
อืม ทำไมลมแรงจังหนาวหนาวแล้วเนี่ยวันนี้วันนี้วัน Friday ใช่ไหม
Yeah.
โอเคไปโรงเรียนก่อนนะคะ
I don't think
เออไป
I think because you were saying before, I think that person asked to see it again because I think my finger was covering the date. Because they just look at the date, that's all they look at, you know, that part.
อ๋อเอาเลยเลย
Yeah, because you know you have to buy one every term, so they check that you bought it, that's all.
อ๋อ โอ้ยหนาวหนาว ไปได้แล้วลูก ไปแล้ว ดินดิน เช้าวันจันทร์ หมอกลงพี่น้อง แปดโมงแล้วหมอกลงมืดตื้อๆสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์พาอันจะจะพาไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียนพี่น้อง ปิดประตูด้วยลูก อากาศก็หนาวมื้อนี้มื้อแลงสิติดลบห้าองศาค่ะว่ะแล้วจะสิซ้ำใดก็ถาเบิ่งเนาะบ่ได้เฮ็ดวิดีโอมาโดน ไม่ได้ทำวิดีโอเป็น ten day เลยนะเจสสิก้า
Really?
เออสิบมื้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะเดี๋ยวจะสิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดวิดีโอมื้อนี้อากาศหมอกลงแล้วก็หนาวเอามาถ่ายรูปก่อนค่ะจะไปหน่อยจะกึบไปได้รับไปเดี๋ยวไม่ทันคุณนายสายเสมอไปลูกไปคุณนายสายเสมอใส่กางเกงลายเพิ่นได้เพิ่นเขาไม่ว่าเหรอใส่กางเกงลายไปใส่สูงลายไปโรงเรียนโอ้ยพี่น้อง อากาศหนาวเย็นอาทิตย์นี้เย็นพี่น้องอากาศอาทิตย์ก่อนนั่นอุ่นอาทิตย์ก่อนนี่บ่หนาวปานใดเนาะแต่ว่าอาทิตย์นี้หนาวบ่ได้เฮ็ดวิดีโอมาสิบมื้อพี่น้องตั้งแต่กินนี่พริกตายเนาะวันนี้อาทิตย์ต่อมาพี่น้องอาทิตย์ต่อมาเอ่อกินนี่พี่อีกตัวหนึ่งก็ตายพี่น้องมันแบบว่ามันไอ้เบิดอายุมันนะพี่น้องมันมันเฒ่า มันเฒ่ามันเบิดอายุมันก็เลยตายเนาะก็เลยอั่นเด็กน้อยกลับมาแต่โรงเรียนอาทิตย์หนึ่งพอดีนะพี่น้องตัวแรกมันตายวันพฤหัสอีกตัวหนึ่งมันก็ตายวันพุธวันพุธอาทิตย์ต่อมานะ